Love me, love me, love the war. Hold the freaky savage. Listen baby, yes we are. ก็สอบไปแสบบอกค่าถอดไงเอะใครงามเลิศในปัตตภี
หุยเจอพี่อะเฟิร์มเสียใจด้วยนะ ก็เห็นอยู่ว่าในนี้ใครสวยสุด
หนู
ไม่อยากพูดเยอะ ก็สวัสดีกันเลยนะ
มาหนึ่งสองสาม
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
พวกเราแฝดนรกเฟิร์มนี้ค่ะ ก่อนเดี๋ยวเราโชว์ชุดไหมเราให้ดู
อ่ะโทษ
ดูก็รู้
มาเป็นทีมนักเทนนิสนะคะ
ใช่ค่ะ
ข้างหน้า
เยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋า
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
กระจก
และกระเป๋าทั้งหมดนี้ไม่ได้มีการนัดแต่อย่างใดว่าจะซื้อเหมือนกัน มันเกิดจากความนรกในตัวพวกเราสองคน
ใช่
นรกส่งมาให้เราคู่กัน แล้ววันนี้นะคะเพื่อจะมาทดสอบความ sync กันของเราสองคนนะคะ ทีมงานก็เลยมีคำถามนะคะ ว่าเราเนี่ยสนิทและรู้ใจกันมากแค่ไหนโดยที่จะมีคนนึงนะคะ เป็นดีเจใส่หูตื่นตื่นตื่น
ส่วนคนหนึ่งก็ตอบคำถามนะคะว่าคนนี้ชอบอะไรอะไรตามคำถามนั้นนะคะ
แล้วก็จะเปิดหูออกมาแล้วก็ทายให้ถูกนะคะว่าแบบเราตอบเหมือนกันไหมอะไรประมาณนั้นนะคะไปค่ะ
ไม่ได้เริ่มแล้ว
หนึ่งสองสามเย่
อ่ะ
ตึงโป๊ะแชร์
ไม่แต่หนูว่าตัวน้องไม่รู้ห้าสิบอ่ะ
มาค่ะกำลังกำลังม่วนเลยค่ะ คือก่อนหน้านี้ไปหาหมอบอกไม่สั่นแต่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองสั้นขึ้นเพราะไปดูหนังในโรงแล้วอ่านซับไม่ชัดเลย ห้าสิบค่ะ
ห้าบวกบวกบวก
สั้นสั้นห้าสิบ
ห้าสิบค่ะ
เก่งมาก
พี่ว่าแล้วอะ
เก่งมากอีกกระสลอง
ในหัวพี่ต้อง กะกะห้าสิบได้ละ
ฉันเพิ่งบ่นกับเธอไปนี่ว่าฉันรู้สึกว่าสายตาฉันสั้นขึ้น
ใช่ ก็เลยตอบว่าต้องสั้น
เออใช่ฉันเพิ่งบ่นไปเมื่อวาน
เราเพิ่งบ่นไปว่าแบบสั้น
ใส่เออใส่รู้สึกสายตาสั้นขึ้นแล้วพี่จี้ก็หันมาส่งน้ำหน้าว่าต้องใส่แว่นแล้ว
สถานที่ค่ะหรือว่าที่ไหนประเทศเออไม่เกี่ยวทะเล
ทะเล
เอออยากไปมาลดีฟค่ะ จะใส่บิกินี่เดิน
เอามันก็ใกล้กัน
จะตอบอะไรมา
ทะเล
เออก็ได้ไงก็ไปทะเลมาลดีฟเหมือนกัน เห็นไหม
เออ รู้เพราะน้องอยากใส่ เอาอย่างนี้เขาก็รู้ดิ
ฮะ
เขาก็ถ้าทำท่าให้ดูก็รู้ดิ
ลองตอบดู
ที่แบบทำท่าอยากกินเนื้อทอดอยากกินเนื้อทอดอะ
เหรอ
ดูดีน้องเต้นบ่อย
เราไม่ได้ทำท่านั้นเลยตอนเนี้ย
เออ
โอเค
ไม่น้องทำทุกท่าเลยที่ ในโลกใบนี้
รู้สึกเกี่ยวกันโอ้โหโอ้โห
เออ มันก็ใกล้เคียง
ก็นี่ไงก็ท่านี้ไง
เออ
แค่เมื่อกี้แค่ไม่ได้เอามือขึ้นมาเฉยๆ
เออ
นี่พี่ยูจี้ดูคู่รักของจริงมันเป็นอย่างนี้พี่ยูจี้พี่ยูจี้
ให้ที่น้องโซน
กาดอก
คิดว่าเฟิร์มเฟิร์มมันตั้งใจชีวิตเฟิร์มไปทำอะไร
แล้วมาแต่งค่ะค่ะเนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นสาวรำวงมากเลย บั้นปลายชีวิตเหรอหนูว่าน้องแค่อยากรวยแล้วก็อยู่บ้าน นอนอยู่บ้านเล่นเกม
อยู่บ้าน
เล่นมือถือ นอนชิล
นอน
ใช่ไม่ก็เหมือนที่น้องบอกก่อนกันเนี่ยที่บอกว่าอยากนอนอยู่ในแช่อับ
โอ้ย
เฮ้พี่ก็กลัวตอบตอนน้องเสียงหลุดเนี่ย
นอนโง่ๆแล้วก็กินอาหารอร่อยๆโดยไม่ต้องแคร์ว่าจะอ้วนไหม
กึ่งกึ่ง
ความฝันของหนูคือการนอนโง่ๆในทุกๆวัน
เออก็งงก็โง่ก็ถูกแล้วบอกแล้ว
จริงนะนอนโง่ๆแบบนอนโง่ๆ
เกี่ยวกับวงหรือประจำวันคะ
วงเลย
ร้องเพลง
ในวงเหรอที่ยังทำไม่สำเร็จและอยากทำไม่สำเร็จเหรอไม่ได้เดินตบหัวพี่ทุกคนครบเลยอะเราเล่นเราเล่นเราเล่นไม่ใช่คำตอบนี้ไม่ใช่คำตอบนี้
ใช่ใช่ รู้ไหมพวกพี่อุตส่าห์พี่เอาหัวโขกโต๊ะอย่างนี้เลย ใจมาก เออพี่มั่นใจมาก
ก็คืออ่ะอยากร้องเพลงคำตอบโลกสวยปะ
หนูจะเอากองทัพมดอะเอาแบบลาดตัวน้อง แล้วก็เอาแบบซอสซอสมะเขือเทศหรือซอสอะไรก็ได้อะคือราดแบบให้แบบชุ่มฉ่ำไปกับมดกับซอสมะเขือเทศอุ๊ยเสียวขนลุกแทนเฮ้ยแต่อยากทำวันนึงอยากเอาน้องอะจุ่มเข้าไปในน้ำที่แบบว่าอะไรนะร้องเพลงห้ามห้ามหยุดร้องเพลงอะที่มันค่อยๆใส่สัตว์เข้าไปอะใช่หรือว่าจะใส่ทั้งหมดที่น้องเกลียดลงไปค่ะแค่นั้นแหละ
เขาจะบังคับให้หนูกินของที่หนูไม่อยากกิน กินซอสมะเขือเทศหรือกินอะไรที่หนูเกลียดมากๆ แล้วก็เขาอาจจะเอาเอาสัตว์มาให้หนูอยู่ท่ามกลางสัตว์ที่หนูกลัว ถูกปะ
เขาไม่ให้กินเขาให้อาบ
โอ้โห
ราคาถูกเลยบอกว่าอยากได้เหมือนที่เขาบอกว่าห้ามหยุดร้องเพลงอะ
โอ๊ยหนูโคตรเกลียดรายการนั้นเลยอะ
แบบไม่อยากดูเอาไปเลย
ตอบถูกปะเนี่ย
ก็ถูกว่ะ
วสันก็ต่อไปนะคะจะเป็นตาของเฟิร์มนะคะทายว่าพี่มินตอบอะไรบ้างนะคะไปค่ะเริ่มกันเลยคำถามแรกใครจะไปรู้วะลดราคาน้ำตาลเพราะพี่มินกินหวานมากชานมเนี่ยร้อยยี่สิบค่ะทุกคนคะร้อยยี่สิบลดภาษีน้ำตาลแบบราคาน้ำตาลตลาดโลกเอ้ยตลาดน้ำตาลให้ถูกลง
โอ้อยากพัฒนาไปหมดเลยครับ เอออยากแจกขนมอยากแจกแบบพวกของขนมอะให้น้องๆคนที่แบบว่า แบบ
ได้โอกาส
เออได้โอกาส อะไร
ลดราคาน้ำตาลเพราะพี่น้ำตาลเยอะมาก ร้อยยี่สิบ
ไม่ได้
อ๋อมันจะมีวันหนึ่งหนูทักไลน์ไปหาพี่มิ้นหนูกะจะไปยืมยืมของเขาสักอย่างหนึ่งเหมือนจะยืมเสื้อเขาแล้วหนูก็ทักไปหนูก็ทักไปว่าพี่มิมิเขาตอบกลับมาว่าขอบคุณนะพี่รู้พี่สวยหนูก็แบบอย่างวะแล้วอย่างจากนั้นเขาก็ยิงมุกอะไรไม่รู้โบบามาหาหนูจนหนูไม่ได้ยืมเสื้อเขาสักทีคือเขาแบบเขามาเรื่อยๆหนูแบบพี่เป็นอะไรวะพี่มิมิเป็นอะไรวะอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะแปลกสุดที่หนูรู้สึกว่าแบบ พี่หนูเป็นอะไร
แปลกเหรอ ทำของทุกอย่างตกอะ
ว่าเนาะ
เล่าเล่าหน่อยเกิดอะไรขึ้นมานะ
ไม่แบบวันนั้นมันเป็นอะไรไม่รู้มันแปลกมากคือทำ
มันเหมือนสลับกันอะ
ใช่เหมือนสลับวิญญาณอะเหมือนแบบว่าคือปกติน้องก็จะทำอะไร ตกแล้วนี่ก็จะแบบบ่นตลอดแล้วเมื่อวานแล้วเมื่อวานมันเรื่องเมื่อวานเลยคือแบบหนูหยิบอะไรก็ตกก็หกก็สาด
ไปกินยำกันพี่มินก็เออเดี๋ยวเอาปลาหมึกให้หนูหนูก็ตักกุ้งให้พี่มินแลกกันพี่มินไม่กินปลาหมึกพี่มินตักมาปลาหมึกตกหนูก็แบบ
ใช่
เป็นไรวะแล้วช้อนก็หล่นอะไรก็หล่นหล่นทุกอย่างเลยก็แบบ มันต้องเป็นหนูหรือเปล่านั่น character หนูนะพี่เอา character หนูไปทำไม เพลงทไว เพลงของทไว ขอนึกเพลงก่อนเขาเคยแกะเพลงอุ้ยอุ้ยไม่เอาเปลี่ยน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  เอา ITZY เปลี่ยนเป็น ITZY เขาเขา love ITZY ที่สุดละ ไม่ใช่เพลงนี้
พี่รู้ว่าเฟิร์มรักพี่
เออหนูรักพี่มาก ดัลดัลล่าดัลล่าเออน่าจะชื่อเพลงนะดัลล่าใช่
เพลงมันเยอะมากเลยอะ
เรื่องมาจากเพลง
ใช่ก็เพลง GOT seven ค่ะ
จบแล้ว
เฮ้ยมันก็เต้นอยู่ไม่กี่เพลงฉันก็ดูไม่ดูทไวฉันก็
ITZY อ่ะ ฮัลโหล
จบอะ
ก่อนหน้านี้อ่ะจะกิน ITZY มากเลยอ่ะ
ตอนนี้ฉันกินทไวมาก
ตอนแรกฉันก็จะตอบทวายฉันตอบแบบ you make me feel special แต่ว่าฉันนึกออกว่าอ๋อเราเธอ love ITZY ที่สุด มันทำไมตอบ ITZY อ่ะเธอจะไปเต้น
ฉันชอบแต่ฉันเต้นไม่ได้ฉันเต้นได้แค่เดียว
เธอเต้นได้ เธอเต้นเพลง ITZY ได้เธอแบบเปิดปุ๊บเธอลุกขึ้นไปเต้น
ไม่แต่ว่ามันอยู่ มันอยู่ในหมวดความมันอยู่
พี่เต้นเองก่อนเต้นได้นะ แบบนี่แกทำเยอะนี่แบบอย่างนั้นเหรอแบบหาเธออย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยฉันเต้นบ่อยมาก ฉันเต้นฉันเต้นกับเซเว่นอยู่บ้าน
นั่น ITZY พี่เต้นตลอดเลยนะ
เออมาเลยมาพี่นะเราตอบผิดอะเราไม่ได้เงินสิบล้านบาทหรอกนะเห็นไหมเราจะตอบถูก
แต่มันคือสัตว์ปีก หนูมั่นใจมากว่า
กิมจิ
น่าจะแบบเป็นหนังแบบโรแมนติกน่ารักอบอุ่นหัวใจ ปรากฏพี่มินดูหนังบู๊หนูฮาเลยนะน่าจะเป็นหนังฝั่งเอเชียเกาหลีจีนญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ แล้วก็หนังไทย
แบบชอบแบบย้อนยุคอะ
แบบคาวบอยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่แบบถ้าเป็นเกาหลีก็จะชอบแบบพวกจักรพรรดิอะ
อ่า
จากที่ฟังอะตอบผิดแน่ๆ
ฉันตอบว่าแบบหนังอบอุ่นหัวใจน่ารักโรแมนติก
ไม่นั้นก็คือชอบหมายถึงว่าชอบลงมาเขาว่าเป็นคนชอบแบบอบอุ่นแต่ว่าถ้าเลือกอันแรกชอบดูจักรพรรดิ
เกม เกมแบบอะไรที่เกี่ยวกับเกมอะหนูไม่รู้มันมีอะไรบ้างมันน่าจะเกี่ยวกับเกมเพราะพี่มินชอบเล่นเกม นี่ไง
กันดั้ม
แล้วก็ แล้วก็เครื่องสำอาง
ชานม จะหยิบสามสิ่งเหรออ่ากันดั้มกันดั้มข้างหลังข้างหลัง
เออ
โคตรไปอ่ะ นี่ เครื่องสำอางค่ะจบ
ฉันตอบเกมเว้ย
สองอันหลังอ่ะสองอันหลัง
เพราะหนูเคยหนูเคยคุยกับพี่ชายพี่เมมินกับแม่พี่เมมินทุกคนเผาพี่เมมินติดเกม ฉันก็เลยคิดว่าเธอน่าจะติดเกม
ใช่แต่ช่วงนี้
เออ คิดว่าคนที่แบบแนวที่คนที่แบบพี่มินไม่ชอบคนพูดจาไม่ดีมั้งน่าจะแบบชอบคนพูดจาไม่ไม่โอเคกับคนที่แบบเห็นแก่ตัวพูดจาไม่ดีหรือว่า ทำให้เขาอึดอัดอยู่ด้วยแล้วเขาไม่ชอบเขาไม่สบายใจ แล้วก็คนที่ไม่จริงใจน่าจะประมาณนั้น
รู้สึก ไร้เหตุผลอะพูดไม่คิดอะแบบ ความคิดคำพูด เช่นเรื่อง
เห็นไหมเห็นไหมฉันตอบเฉลยได้ปะฉันตอบถูกฉันตอบว่าเธอไม่ชอบคนพูดจาไม่ดี
เช่นเรื่อง จริงเหรอ
เออเธอบอกว่าเธอไม่เธอไม่ชอบคนพูดจาไม่ดีเห็นแก่ตัวไม่จริงใจอะไรอย่างงี้
เพราะว่า ใช่ไม่ชอบตัวเอกคนตัวตัวหนึ่งในเรื่องเพราะพูดจาไม่คิด
ป้าทุกคน ถ้ากลางห้างเราชุดปกติก็เต้นกลางห้างแต่ถ้ากลางห้างเราชุดแบบแปลกประหลาดมาอย่างเงี้ย ก็ไม่เอา คืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศอ่ะหนูพูดแค่นี้เลยอ่ะ
อ่าฮะ
หนูทำได้ทุกอย่างที่ไม่ใช่ซอสมะเขือเทศ
อ่า
เออ ลักษณะเท่ากันเลยนะอืมแต่งห้าง
ที่ห้างเนาะ ได้เดี๋ยวนัด
ไม่ ไม่ มันคือคำถามอย่าทำร้ายน้อง
พูดแล้วนี่ ก็พูดแล้วนี่
อันนี้ถูกป่ะ
ใช่หนูตอบเต้นกลางห้างเลยเหมือนกัน
เพราะว่าน้องจะไม่ยอมกินอะไรที่เกลียดแน่
ถูกต้อง จะค่อยๆ หยิบชิ้นส่วนกันดั้มมาหักทีละชิ้น หักทีละชิ้น เอาชิ้นหนึ่งไปแอบซ่อน เอาชิ้นหนึ่งไปแอบซ่อน เอาบัตรคอนเสิร์ตที่ซื้อมาฉีกทิ้งต่อหน้า แล้วก็จะเอา ขนมจะสั่งชานมไข่มุกหวานศูนย์เปอร์เซ็นต์ให้พี่เมมินกินเป็นเวลาสิบวัน แล้วก็จะเอาเครื่องสำอางพี่เมมินทุกอันมาขูด ขูด ขูด แล้วก็บี้ต่อหน้า <laughs> น่ารักค่ะ รัก
พี่ว่าเฟิร์มต้องทำลายจิตใจพี่ก่อน ด้วยการเอาของรักของห่วง มาเหยียบซ้ำหรืออะไรก็ได้ที่แบบว่าต่อหน้าให้แบบ แบบให้ล็อกล็อกล็อกตัวไว้แล้วก็แบบแล้วก็ทำลายสิ่งที่มีค่าก่อน
ให้มันทำลาย ฉันจะหยิบกันดั้มของเธอมาหักทีละชิ้นแล้วชิ้นส่วนไปซ่อน แล้วยังไม่จบยังไม่จบ แล้วฉันจะเอาคอนเสิร์ตบัตรคอนเสิร์ตมาฉีกทิ้งต่อหน้าเธอ แล้วฉันจะเอาฉันจะบังคับให้เธอกินชานมไข่มุกหวานศูนย์เปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสิบวัน แล้วฉันก็จะเอาเครื่องสำอางเธอมาขูดขูดขูดแล้วก็พังต่อหน้าเธอ
เฟิร์ม
ว้า
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ใช่อยากอยากจะบอกว่า
คำถามมันแบบมันง่ายอ่ะ
โอ้มันแบบ basic อะ
มันแบบ basic อ่ะคู่ไหนที่ตอบผิดเยอะๆนี่คือไม่เข้าใจว่ารู้จักกันขนาดแบบ
ใช่ไหม
เขาสนิทกันจริงๆหรอโอ้
โอ้ไม่แน่ใจเหมือนคู่ก่อนหน้านี้ป่ะ
โอ้แบบนี่ขนาดเกลียดกันยังตอบกันถูกเยอะมากเลยอ่ะ
ไม่จริงๆอะพี่รัก
โอ้ย หนูก็รักพี่
อันนี้ไม่ได้แบบแสดงนะนี่เรื่องจริง
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนถึงตอนนี้นะคะ ก็หวังว่าจะได้รู้เกี่ยวกับความสนิทของพวกเราทั้งสองคนนะคะว่าเรามันซิงกันแค่ไหนนะคะ
ใช่เลยค่ะ
ก็ อย่าลืม
กดไลค์
กด
แชร์
กด
subscribe
นะคะ โอ้กระดิ่งด้วยกุ้งริง วันนี้เราไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อีกสักทีสิ